Premierleague กลับมาแล้วนะครับแม่คิดถึงจังเลยคิดถึงบรรยากาศได้ดูฟุตบอลสโมสรที่รักนะฮะลงทำการแข่งขันในทุกๆสุดสัปดาห์นะครับมาแล้วครับแล้วก็มาในช่วงโปรแกรม Boxing Day ซะด้วยครับวันนี้ครับจะชวนทุกคนพูดคุยเกมที่อาร์เซนอลจะเปิดเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮมกันครับแหมเล่นเวลาดีซะด้วยตี 3ฮะ สนับสนุนโดย New Suzuki พบกับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เติมเต็มทุกฟังก์ชัน เติมพลัง Smart Hybrid ได้แล้ววันนี้ที่งาน Motor Expo 2022 Impact Challenger 1 เมืองทองธานี และโชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลครับและคลิปนี้แน่นอนครับสำหรับสาวกอาร์เซนอลโดยเฉพาะเลยครับเพราะว่าเราจะมา preview ก่อนเกมการแข่งขันระหว่างอาร์เซนอลกับทางด้านของเวสต์แฮมนั่นเองครับแต่ว่าก่อนจะไปร่วมพูดคุยกันนะครับผมขออนุญาตชวนทุกคนกดติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube หรือว่า TikTok เองก็ตามนะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยคุณคิดว่าเกมเนี้ยลอนดอนดาร์บี้แมตช์เนี่ยนะครับจะมีผลการแข่งขันเป็นอย่างไรอาร์เซนอลเก็บ3แต้มเวสต์แฮมบุกมาชนะหรือว่าเสมอแบ่งแต้มกันไปคอมเมนต์เป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อยครับแล้วเดี๋ยวหลังเกมเรามาดูว่าไอ้ที่เราเดาๆทายๆกันเนี่ยมันพอจะถูกมันพอจะแม่นบ้างหรือเปล่าครับผมชวนทุกคนไปดูสถิติก่อนการแข่งขันเกมนี้กันก่อนกันแล้วกันนะครับสำหรับอาร์เซนอลครับทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งครับเขายังเป็นจ่าฝูงอยู่ครับโดยที่เรียกได้ว่าอยู่อันดับหนึ่งของตาราง premierleague อังกฤษครับนำโด่งเลยครับเรียกว่านำคู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยอยู่ถึง5คะแนนด้วยกันครับอาร์เซนอลมี37คะแนนจากการลงเล่น14นัดเช่นเดียวกับซิตี้ครับมี32คะแนนจากการลงเล่น14นัดเช่นกันครับสำหรับเวสต์แฮมนะครับทีมที่กำลังจะเจอกันในคืนนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าอยู่อันดับ16นู่นเลยครับลงเล่นไป15เกมมีอยู่14คะแนนครับเรียกได้ว่าสถานการณ์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอยู่เหนือโซนตกชั้นเนี่ยเพียงแค่1คะแนนเท่านั้นทำให้เกมคืนนี้ครับเวสต์แฮมหมายมั่นปั้นมือจะเอาแต้มจากเอมิเรตสเตเดียมให้ได้แน่นอนครับผลงาน Head to Head ครับก่อนหน้านี้เจอกันหลายครั้งนะครับแต่ว่าเราเอาเฉพาะ5ครั้งหลังสุดก่อนกันแล้วกันนะครับถึงแม้จะเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับแต่ว่าแหมเป็นอาร์เซนอลขยี้เวสต์แฮมอยู่แทบจะฝ่ายเดียวเลยครับแล้วก็ผลงาน5นัดหลังสุดนะครับอาร์เซนอลชนะ3แพ้2ครับอันนี้ก็คือมีเกมการแข่งขันอุ่นเครื่องนะครับที่ทางด้านของกาตาร์ด้วยนะครับก็ชนะลียงนะครับชนะเอซีมิลานแล้วก็มาแพ้ยูเวนตุสนะครับล่าสุดนะ ส่วนผลงาน5นัดหลังสุดของทีมเยือนชนะ2เสมอ1แพ้2ครับไปดูเรื่องราวของ line up กันหน่อยกันแล้วกันนะครับสำหรับ11ผู้เล่นตัวจริงของอาร์เซนอลครับต้องบอกว่า ในช่วงฟุตบอลโลกที่ผ่านมาเนี่ยเรามีนักเตะที่เจ็บหนักไป 1 คนก็คือกาเบรียล เชซุสครับอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าพักไม่น้อยกว่า 1 เดือน หรืออาจจะ 3 เดือนเลยก็ว่าได้นะครับก็ ผมเห็นดูภาพในตามอินสตาแกรมต่างๆแล้วเนี่ยทิศทางมันดูดีนะมันดู ไม่ได้ซีเรียสมากไม่ได้ดูเครียดมากแต่ว่าก็ยังลงไม่ได้แน่ๆในเกมนี้แหละครับนะก็ไม่มีกาเบรียล เชซุสนะครับส่วนคนอื่นๆเนี่ยที่ไปลุยฟุตบอลโลกบอกแบบนี้เลยครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะตกรอบเร็วครับอย่างโทมัสปาเต้อย่างเงี้ยก็ตกรอบเร็วนะครับแล้วก็คนอื่นๆที่ไม่ได้ตกรอบเร็วอย่าง ทีมชาติฝรั่งเศสกับวิลเลียมเซลิบ้าเนี่ยถึงนัดชิงเลยแต่ว่าเซลิบ้าเนี่ยโอ้โหแทบจะเรียกว่าไม่ได้ลงสนามสักเท่าไหร่นะครับนะแล้วก็ รายอื่นๆอย่างเบนจามินไวส์เนี่ยติดทีมไปเล่นทีมชาติอังกฤษก็จริงแต่ก็แทบจะไม่ได้ลงเลยนะครับมีบุกุโยซาก้าเนี่ยอาจจะได้ลงเยอะหน่อยนะครับ มีทางด้านของกัปตันเงาเรานะครับกรานิตชาก้ากับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็ได้ลงเยอะหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นรอบลึกมากนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องของความฟิตเนี่ยก็น่าจะพร้อมสมบูรณ์มากๆเลยทีเดียวนะครับมีตัวหลักของเราอย่างกาเบรียล มากัลเญสเนี่ยก็ไม่ได้ไปทีมชาติบราซิลนะครับหรือว่าโอเดกาทีมชาติของเขาก็ไม่ได้ไปฟุตบอลโลกนะครับก็เลยเชื่อว่า ความพร้อมของเราเนี่ยก็จริงๆก็จะมีขาดแค่ทางด้านของ กาเบรียล เชซุส1คนแล้วก็ซินเชนโกที่เจ็บก่อนหน้านี้แล้วอีก1คนซึ่งในรายของซินเชนโกเนี่ยผมก็ไปดูไปส่องใน Facebook ใน IG ของซินเชนโกเนี่ยน่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ก็แล้วกันนะครับอ่ะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลครับมันเป็นการคาดเดาของผมเราไปดู 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมค่ำคืนนี้กันหน่อยครับ ผู้รักษาประตูครับแน่นอนครับอารอนแรมสเดลครับก็จะมาลงประจำการใน ตำแหน่งนี้นะครับกองหลัง 4 คนครับเบนจามินไวท์ครับอยู่ขวาครับแบ็กซ้ายจะเป็นทางด้านของเคเรนเทนี่ครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นกาเบรียล มากัลเญสจับคู่กับวิลเลียมซาลิบ้าครับกองกลางตัวรับ 2 คนครับกรานิตชาก้าจับคู่กับโทมัสปาเต้ครับแนวรุกมาตินโอเดกาดครับแล้วก็มีทางด้านบุโกโยซาก้ายืนฝั่งขวามาติเนลลี่ยืนฝั่งซ้ายและกองหน้าครับอันนี้จะเป็นทีของเขาแล้วครับนี่ก็คือมหาเทพองค์ใหม่ครับที่เราจะต้องจับตามองสถานการณ์จะสร้างวีรบุรุษหรือว่าจะทำให้มันทรุดหนักกว่าเดิมครับนี่คือตำแหน่งของเขาครับเอ็ดดี้เดอะคิงองเคเทียครับเอ็นเคเทียครับจะได้ลงสนามในเกมนี้แน่นอนครับผมมั่นใจครับแล้วก็จะได้รับโอกาสในช่วงนี้ครับซึ่งถ้าเขาทำผลงานได้ดี เอ็นเคเทียอาจจะมีโอกาสที่จะเฉิดฉายในตำแหน่งศูนย์หน้านะครับเปลี่ยนมาเป็นเบอร์ 14 แล้วได้สัญญาใหม่แล้วนะครับต้องโชว์ผลงานหน่อยนะครับหลังจากที่เชซุสเจ็บไปนะแต่ถ้าสมมติทำผลงานไม่ดีมกรานี้ต้องช็อปแล้วครับมิเกลอาร์เตต้า ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่ทั้งคู่เนี่ยระวังกันทั้งคู่เลยนะครับโดยเฉพาะอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะต้องมาปรับจังหวะของตัวเองสักหน่อยนะครับในเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาเนี่ยชนะไป2จาก3ก็จริงแต่ว่าเกมสุดท้ายเนี่ยแพ้ยูเว่ไป 2-0 เลยนะครับแล้วก็ทำเข้าประตูตัวเองทั้งสองลูกเลยนะครับผมเชื่อว่าอาจจะต้องมากลับปรับจูนใน เรื่องของ ความเป็นทีมเวิร์กหน่อยนะครับเพราะว่ามันถูกบอลโลกคั่นมาตั้ง1เดือนนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราเล่นกันมา 13-14 นั้นเนี่ยเราเล่นกันได้ดีจริงๆนะครับมีทีมเวิร์กที่ดีนะครับแต่ว่ามันถูกคั่นไป1เดือนเนี่ยผมไม่รู้ว่าเรื่องราวของที่มันเคยดีเนี่ยมันจะยังดีอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยไม่น่าจะเหมือนหลายๆเกมที่อาร์เซนอลไล่คลองบอลแล้วก็บุกต้อนใส่เวสต์แฮมแล้วก็ทำประตูยิงขาดชนะขาดอะไรแบบนี้ ผมไม่เชื่อว่าจะเป็นแบบนั้นผมเชื่อว่าจะเป็นเกมที่ระมัดระวังกันทั้งคู่นะครับแล้วก็อาร์เซนอลน่าจะพอได้เปรียบในเรื่องของการเล่นเป็นเจ้าบ้านเบียดเฉียดชนะไปได้ 1-0 หรือ 2-1 เท่านั้นเองผมคิดว่า 1-0 แล้วกันอ่ะฟันธงแบบไม่ต้องมาเผื่อเลือกเลย 1-0 อาร์เซนอลชนะ 1-0 นะครับอาจจะไม่ได้ขาดอะไรแต่ก็เชื่อว่าน่าจะมีผลงานที่ดีแล้วก็อยากให้เอ็ดดี้ เอ็นเกเทียทำประตูได้ครับอาร์เซนอลจะได้นักเตะศูนย์หน้าที่เรียกความมั่นใจปลายฤดูกาลที่แล้วถ้าจำกันได้เขามีผลงานที่ดีมากๆนะครับจนทำให้ได้ต่อสัญญาแล้วก็ทำให้ได้สวมเสื้อหมายเลข 14 สิ่งที่น่าระวังนะครับสิ่งที่ควรจับตามองนะครับผมคิดว่าก็คือกุนซืออย่างเดวิดมอยครับคนนี้ไม่ธรรมดานะครับจะถอนมอยเนี่ยไม่ได้ถอนง่ายแน่ๆนะครับเพราะว่าเป็นกุนซือจอมเก๋าแล้วนะครับแล้วก็อยู่กับทีมใน Premierleague เนี่ยมาหลายปีครับถึงแม้โอเคอาจจะไปเสียชื่อกับแมนยูบ้างแต่ว่าเขาทำทีม sizing ขนาดเนี้ยกลางๆไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยทำได้ดีครับและตอนนี้สถานการณ์ของเวสต์แฮมเนี่ยต้องการคะแนนจริงๆเพื่อกลับมาอยู่ใน premierleague ได้แบบสบายใจนะครับไม่ต้องมานั่งลุ้นเสียวลุ้นจะต้องตกชั้นหรือเปล่าอะไรยังไงนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าการแก้เกมของเดวิดมอยน่าสนใจแล้วก็เดคเคนไรท์ครับคนนี้เนี่ยโหต้องบอกว่าเป็นกองกลางสารพัดประโยชน์จริงๆนะครับเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมสามารถปรับจากเกมรับเป็นเกมรุกได้ดีนะครับเบนรามาก็มีทีเด็ดที่ขาดที่น่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าประมาทเวสต์แฮมไม่ได้นะครับแต่ก็เชื่อว่าอาร์เซนอลจะพอเอาตัวรอดได้นะคลิปนี้สนับสนุนโดยขนมปังเลอแปงครับเลอแปงเบเกอรี่ที่ไหนเมื่อไหร่ก็อร่อยนะครับมีเลอแปงติดบ้านไว้นะครับดูฟุตบอลดึกๆเนี่ยจะได้ไม่ต้องท้องร้องแล้วมันทรมานครับไม่ต้องออกไปไกลด้วยนะครับก็ซื้อขนมปังเลอแปงเอาไว้แล้วก็ดูบอลไปกินไปมีความสุขแน่นอนนะครับอย่าลืมไปกดติดตามเลอแปงได้ทุกช่องทางในโซเชียลนะครับ Facebook IG หรือว่า TikTok ของเลอแปงเองแล้วก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เอาละครับแล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้ครับศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ในช่วง Boxing Day ครับถ้าเราทำผลงานได้ดีก็จะนำต่อไปนะครับแล้วก็ช่วง Boxing Day เนี่ยเป็นช่วงที่สำคัญนะถ้าสามารถที่จะเก็บโกยคะแนนได้เนี่ยก็จะทำให้ทีมเนี่ยสร้างความมั่นใจแล้วก็สามารถที่จะมีโอกาสลุ้นเบียดชิงแชมป์ premierleague ได้เลยนะครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปวันนี้นะครับยังไงฝากกดติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok เองก็ตามนะครับวันนี้ผมเก่งมนชัยลาไปแล้วครับเจอกันใหม่อีกทีวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาสรุปภาพรวมกันนะครับว่าหลังเกมเป็นอย่างไรบ้างอ้อแล้วก็คืนนี้นะครับใครที่อยากจะดูฟุตบอลด้วยกันนะครับก็ตี 3ครับมา ดูกันได้นะครับทางช่องของน้องโจ้เต็มข้อนะครับก็มี live score นะครับพูดคุยกันดูบอลด้วยกันนะครับแล้วก็มีผมกับน้องโจ้นะแล้วก็ติดตามกันได้มีพี่ป๋องมีพี่วามีหลายๆคนมาสลับสับเปลี่ยนกันด้วยแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้ลาไปแล้วครับเจอกันใหม่ที่คราวหน้าครับสวัสดีครับ